อีกแล้วนี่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  โอ้ เช็ดเช็ดเช็ด กูไปแล้ว ตัวนี้นะ จากเรือเห็ดตะมันทุกคน บาท น่าจะคนคนยิ่งนะเบิ่งนะ หน้าเขายิ่งนะ อะไรอ่ะ จะได้ขึ้นไปเห็ดกินทุกคนเลยกินข้าวเลย เดี๋ยวไปแก้หม้อชนนะก็ ถือเลย งึดนะ ได้ปะวะ นี่ เรียบร้อย ถือเลย ออกเข่งไปสู้มันเลยทุกคนเลยเดี๋ยวออกก่อน ต้องใส่เข่งมาใส่โดนพื้นนะ อืม ใส่โดนพื้นมันสุกไว มาตักแกงเข้าก็ทุกคนเลยกินข้าวละ ถ้าหนาวพอ มากินข้าวอยู่หน้า หอมปะ เอาน้ำมัน มาทักทายสบายดีแล้วก็สวัสดีที่ทานที่ตามนะครับส้ม วันนี้กะยามแรงพี่น้อง วันนี้กะมาให้มาหน้าก้าวหน้ามันนี่ วันนี้ว่าชี มาเอาป่าทุกคนเลย แล้วกะมาก้นเป็นต้นช้อยพระเท้าได้ คือว่าเมื่อเช้านี้เมื่อมัดแขนอยู่ บ้านเพื่อนทุกคนเลย เพราะว่ามามัดแขนพอรถตามเดียวรถจักร นี่กะมาฮอดแล้วกะ ขี่รถไถเขาเจ้ามาลงอยู่ทางทางง่ายนี่ ตอนนี้ก็จะได้ย่างเข้าหน้าก็ทุกคนเลย มองกาจะสอนมาถือไปก่อนละสาวผู้ชายน้อยแล้วก็ มีชะดำเพิ่นมานำ เอามาหาปลาตอนกินตอน บ่ายๆนี่ทุกคน ตอนนี้ก็มาฮอดหน้าแล้ว
เอาไข่เจ้าด้วย จูดบนนี่
จุดเด้อจุดก็ไม่ลามไปหมดเลยแล้ว
จูดปุ๊ จูดปุ๊เต็งกว่า
โอ้ ว่อน ตอนเรามาสอนป่าบ่ ได้กินย้อนอยู่บ่จะสอนเถอะ
เด็ด อย่าบดอย่าเด้ที่นี่
ตอนนี้ก็หลังจากที่มาฮอตถึงหน้าแล้ว ที่นั่งพักผ่อนก็สมัยลงไปเอาปลาทุกคนเลย เพราะว่ามันนี้น่ะหนาวแห้งเลยมันนี้นะ เมื่อเช้านี่เด็กมีมีแดดเลยหากก็เริ่มมีช่วง แต่เป็นเทงนี่แดดนะ มันนี้ถือมองมามองอยู่กับตาสอนเพิ่น โอ้เขาชาวคันธวรน้อยเพิ่นพาได้ลงไปหาขุดกบแล้ว ตอนนี้ก็ลงไป หาใส่หม้องก่อนทุกคนเลยย่างหม้องก่อน โอ้ว่าจะมีปลาถือหรือบ่ อ่าตัวลมแห้งอะไรนะ โชคนี่ฮอตเบียร์ลงน้ำทุกคนเลย ว่ามันเย็น เห็นบ่หูกบนะ นี่แถวหน้ามันนี่หู นะ เห็นยี่ได้กบโตนได้ โอ้นอนเราอ๋อดอกมันเลย เห็นว่าหูกบมา ฮะ มันก็เก่งแล้วหูกบ
เก่งมาก
อืม
พูดที่มันมีน้ำเลย
มีน้ำกับมีกบมีกระปู
ไม่สาระพูดเบิ้งก็
หูใหญ่เปล่า
ใหญ่ละ
โอ้มีกบแล้วดำเลย
เนี่ย
รถ
เราคุกได้ยังไง ไปบ่ น้ำเต็มๆอยู่เลย
เชเชมเจ้าเลยมีดำนี่ ตอนนี้ลงมาจังหมอกก็น้อย ว่า หนาวนะลงก็ได้ จะขี่ได้ป่าหรือไม่ได้ทุกคนเลย โอ้มองกันยุงละ อืม ตอนนี้ก็ยังมองเลยแล้วทุกคน เดี๋ยวเราท้ามันถือวันนี้นะ ถ้ามันต่ำจะลงไปจับเอาเลย เพราะว่าสุดลายนะมันถือนะ แบบป่ามันใหญ่ ไล่ไปดูป่านะบอน ป่าน่าจะอยู่หน้านี่ทุกคนเลย เพราะว่าน้ำมันลึกทางหน้ามันนะ <laughs> ป่าเลย อยู่แถวนี้ อ๋อปลาซิวหลายเลย อุ้ยเย็นเย็นเย็น ได้ตัวแล้วว่อน มีปลาถืออยู่เด้หนาวก็ตอนนี้ ถือหรือว่า สลายมันถือแบบ มันมีตีงในทุกคนเลยมันต่ำนะ ปลากิแลบดองกินนี้นะดองอยู่แคบนี่ ไหลก่อน ว้าวตกหนาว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  หนาวแห้งดีนะ หมดแล้วบ่ปาน เพราะว่าปล่อยแต่เครื่องแล้วทุกคนเลย กินดุโพด มันซื้อจากโตเลย ว่าเห็นอยู่ป่าดองนะ โอ้หดโบลุกมาละ หนาวแห้งอยู่นี่ได้ป่าเลย ตองนี่ น่าจะซัดไป สลายมันหายอดแล้วห้องปลาแกลบ สุดหรือวะ ลมแห้งโพดซัดบุยนึง ง่ายๆนึง ไปที่สุดนี่นี่นี่ ไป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  เห็นรถหลังมันทุกคน นี่คือหลัง ปลาทั้งหมดนี่ อืม อืม มึงโลดบาทนี่ เอาไม้อัดไว้ทุกคนเลย นี่ดินี่ โอ้สะลงไป เฮ้ยอยู่ทางนี้ก็มี โอ้ ตัวใหญ่นึงดองปั๊มปั๊ม สองตัวเลย โอเคเลย โอ้สัตว์ลงหลุมเลยทุกคนเลย ถือบราม กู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  มีถือว่า เดี๋ยวจะได้มาแก้มอง แก้มอง เห็นมันดองเลยทุกคนเลยปึ้นนึง น่าจะดองความตามเบิ่งนะ บางทีก็อาจจะถือได้ น่าจะดองเลย ตอนนี้แหละมันดองที่นี่นะ น่าจะดองความแหละตามเบิ่ง โอ้วิทย์เลย ปากแหลบมีโชคโต เฮ้ย เออปะปะ ยังแห้ง
พูดความเลย
ไปเลย เอ้ยเอ้ยเอ้ย ผมมาเลยแล้วทุกคน อืม สุดยอดเลยสุดยอดเลย นี่ไปแล้วบ่ เอ้า ไปแล้วโอ้ย คืออยู่อะไร ไปเลยฮะถือเลย นี่นี่นี่ มองนะมองนี่เลย นี่ปะปะ ได้ละสองตู้ทุกคนเลย ปากแลบเห็นเลย เด้อ โอ้มาแล้วมาแล้ว โอ้ปากญานี่ โอ้สุดยอดเลยทุกคนเลย มันปักง่ายเลย แต่พอมองยังจมตอนนี้นะ เฮ้ยถืออีกแล้ว เอ้า เอาอีกก่อนทุกคน อย่างนี้เลย หืมปักง่ายเลยโอ้ มัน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  อืม สุดยอดเลย หากได้ชี้โต เพื่อจะทำไปเก็บไปถึงเด้อ อืม ตองอีกก็ เพราะว่ามันอยู่แถวนี้เด็ด เอาอีกจากโตหนึ่งชอกโตยังพอ พอ เฮลเลอร์หอยเอาบ่ โอ้จะทำเพิ่นเอา เอาซื้อเอาคือคือจอหอยเอา โอ้ง่ายเนาะ เดี๋ยวสิได้แก้มองหน้าก็ทุกคนเลย ป่าน่าจะอยู่แถวเลิกคุณป่านะ มองกับมองไปเลย มาเลยทุกคน โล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 นี่ จากตัวน้อยตัวเยอะฉันเลยตามจะติดอยู่ โอ้ปะปะอีกแล้วนี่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  โอ้ เช็ดเช็ดเช็ด กูไปแล้ว ตัวนี้นะ จากเรือเห็ดตะมันทุกคนอยู่บนบ้าน น่าจะคนคนยิ่งนะเบิ่งนะ หน้าเขายิ่งเนาะ อะไรอ่ะ จะได้ขึ้นไปเห็ดกินทุกคนเลยกินข้าวเลย เดี๋ยวไปแก้หม้อชนนะก็ ถือเลย งึดนะ อะไรวะ นี่ เรียบร้อย ถือเลย เด้อ เอ้า ชาวมองกันทุกคนเลย กูขึ้นไปหาเฮ็ดยูกินก่อนวันนี้นะ โอ้ยเข้าแล้วพี่น้องเอ้ย เข้าแล้วไปกดมันนะ ยัง
บอลนะ
ตาขอโทษน้อยปลาทุกคนเลยปลากะปลาปะแล้วก็ปลา ปลาปะปลากินหญ้าได้จักตัว หกตัว เนี่ยพอแล้วมันนี่ จะได้ขึ้นไปหาต้มปลาก่อนทุกคนเลย อันนี้ฉลามเพิ่นมากขุดกระปูขุดกบ สิได้ก็บ่กบพี่น้อง ตอนนี้ก็หลังจากขึ้นมาแต่เอาป่าพี่น้อง ว่าชีขึ้นไปต้มปลากินก้อนแบบนี้นะ เดินสะสอนเพิ่นกับพะเทาเพิ่นเฮาไป ขนมันเสื้อรถนะ เดี๋ยวค่อยเฮ็ดกินเพื่อแล้วยัง ไปน้ำหลังคนเลย ไปขนมันขึ้นรถ มื้อนี้ก็โอ้บรรยากาศหนาวเลยนะ ถึงหน้ากันนะ ตอนนี้ก็ขึ้นมาแต่เอาป่าทุกคน โอ้โหมาจุดเทงวะ อามาหลายก็เราสับใส่น้อยเพิ่นอามาดังไฟทุกคนเลย จุดเทงไหมครับแรง
เออจุดแทงไว้นี่แทงอยู่ได้บ่เด้อ โอ้ยใจ มาไปห้องเด็ก มีโป้โตอย่ามา อันนี้กะไทปิ้ง ห่างของพ่อ พวกเหี้ยผา
นี่ครับเลย
ถ้าวันนี้มาปะ
ล้างปลาก่อนพี่น้อง ล้างปลาแล้วก็จะได้ใช้ใช้แล้วก็จะได้มาต้ม
ก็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 นะ ขึ้น
แกงเชื่อเบอร์พักกะคักได้ปลาอันนี้นะ อืม
ลงมาเจ้าตามใจนะ
แกงเอาบ่ ต้มเอาแซ่บบ่ มันแกงเอาแซ่บกว่า แกงเอาเนาะ
อืม
แกงเสเบอร์ผักโอ้คัก ตอนนี้มาซอกเก็ตปลาก่อนทุกคนเลย แต่ก็ว่าจะต้มเอาวันนี้เฮ็ดแกงเอาได้ เพราะว่าปลา มันหลายอยู่
เลยด้ามด้ามด้ามกากาลีเลย
น่าจะพอกินอยู่ดอก
พ่อ พ่อ
ที่เลย
เอาคลิปอีเมล
มันหักแล้ว
ฮักว่า
อืม
นี่
แห้ง
ติดแล้วแหละพี่เคยเอ้ย
ติดแล้วปะ
ยังเอาคือเก้าเอาโลด ฮักกาพ่อได้ใส่ ไว้ใส่ไปอันไปให้ไปแม่
สรุปแล้วก็หลายๆเติบทุกคนในป่านะ นี่ วันนี้ที่ได้มาใส่แล้วก็มาซอยเลยนะ โอ้เก็ตกันเลย เก็ตหลายป่านี่
โอ้ยละเอ็ม
อีเสือกอะไรวะ อีขี้คาน
มึงซ่อเอ็มวะ
แล้วก็ปุ๊บโซ นี่ก็ยังจีกับปูทามึง
ก้อนยับเออ กินกีบจะโหได้
ว่า
อืมตักยามีแต่มันทั้งหมด
ไม่ขี้
บีนอกก็ ลายบีมันขมเลย
มาขาไปซ่อง ขาบลา เนี่ย
นี่ขี้เด้อป่า มันจะใส่
เอ้ยปัด ปดิดับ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 
ปะปะในคีมันปิดอ่ะ
มา มาค่ะ
มาได้พานะมาได้
เอามาค่ะมาข้าง
เอาพามาอีแล้วก็ยืนเดียวแล้วก็จับอันนี้แล้วก็จับอันนั้น
อืม
มาซอยปลาก่อนปัน ซอยใส่หม้อเลยเด้ปลา
เซ็ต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 ไปแล้ว
แม่กินน้ำมันพริกหน่อยนึง
เบี้ยอยู่ว่ะเฮ้ย มันมีรถเข็นก่อน
แม่งแม่แหลม แม่งแม่กระปู แม่กระปู ที่เอ้ยแม่กระปู
เฮ็ดก็ได้
ลูกาอะไรกินมะขาม มะขามมันเลย
ปัญญาปัสสะไอ้ทีนี้เนาะ
ร้อยอ่ะ
เสีย
ดำเพิ่นมาตำแจ่วบัดนี้นะ ตำมาคิดมาใส่แกงป่าทุกคนเลยป่ากระซอยแล้วแล้วอยู่หม้อนี่
กับเป็นห้ากิโล
กับปลาแดะ นี่ว่ามาคิดนะ
ที่หน้าบ่
อืมมาคิดห้าวละ คิดทิพย์มีมี เชื่อชะในบ่อน้ำมาแล้วบ่
จะได้ว่า
มานะบ่ชะแจ้วนะบ่เลย
แก้ว
เออ ปิดมาคิดแล้วใส่โคกแล้วทุกคนมีโคกเทศนะ ตำบัดนี้
เปะมาแล้ว
อ่าตะคกกะคกคกแต่อี แตะคางคกก็ได้ คกแต่โบราณพุทธคนเลย เป็นขี้เนมบอกพี่เลินนี่แหละมาเสิร์ช เพราะว่ามันต่ำมันมีเยอะแหละเลย ติดตักใช่ไหม คิดห้าวคันมันคือดิบนี่มันอาจจะเละง่ายกว่า ว้าตัว มอก็เข่งจะสูงเลยทุกคนเลยเดี๋ยวออกก่อน ต้องใส่เข่งมันใส่โดนพื้นนะ
เราทุกไหวแบบ
อืม ใส่โดนพื้นมันสุกไว
โอ้ย
เพราะว่าสายเข่งมันสูงโพด มันนั่นสูง ตอนนี้ก็หม้อก็ค้างแล้วแล้วทุกคน เดี๋ยวรอทาคือมันสุกก่อนบัดนี้ ส่วนจะสอบเพื่อกับเท้าเพื่อกับคนเม่นอยู่ในได้ ทาแกงปลาสุกก่อนยังเอิญเขาออกมากินข้าวทุกคนเลย ตอนนี้ก็แกงปลากระสุกแล้วทุกคน เดี๋ยวจะได้เอาพักมาเสิร์ฟก่อนบัดนี้
ทำกินแกงปลาด้วย
ปลาหอมกุ้มด้วยแบบนี้ อืมก็จะแซ่บดิ อืมตอนนี้ก็แกงปลากระชุกแล้วทุกคนเลย เดี๋ยวจะได้ปรุงขึ้นไปตักแกงข้าวก่อนบัดนี้
คือบีเออสันบ้า
เออ ลงมาปีนเนอะ มาตักแกงข้าวก็ทุกคนเลยกินข้าวละ ถ้าหนาวพอ มากินข้าวอยู่หน้า หอมปะ
เออของจริง
เอาน้ำมันนี่ กินไม่ไปโจกกับข้าวอยู่หม้อหันเอากินก้อน กินแล้วลงไปกลนมันต่ออีก
นะ
นะ ตอนนี้ก็แกงปลาแล้วแล้วทุกคน มามากินข้าวง่ายไหมนี่
จับอยู่
ขึ้นมาได้ป่ะได้
เรียบร้อยโอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อืม
เออ
อืม แซ่บมั้ย
ล้างมือ
ตอนเป็นยัง กดมันกึบอยู่ทุกคนเลย
อืม ไม่ไม่ยอม
ตอนที่ได้กินข้าวกินน้ำอิ่มทุกคนเลย ได้เข้าไปกดมั่นอยู่กุละโซนกุละ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ค่อยกันที่ได้ขอจบลงเพียงเท่านี้ขอขอบคุณกับใจพี่ทุกคน ที่เข้ามาติดตามแล้วก็ครับชมเดี๋ยวคลิปหน้าโอหน้าพอ